บ้านนี้ก่อนเป็นพระราชวัง มีห้องคืออ้อมจอด จากประตูหนวันออกไปประตูหนวันตกมีประมาณ 800 เมตร จากประตูหนเหนือไปประตูหนใต้มีประมาณ 700 เมตร มีหกหมู่บ้าน ตั้งอยู่ภายนอกคือ เข้าเป็นเขตในเวง จื่อว่าเวียงใจ เมืองมหิยังกะ หรือว่าเมืองยอง สร้างขึ้นเมื่อประมาณปีจุลศักราชได้ 285 โต คริสต์ศักราช 923 เจ้าสุนันทกุมาร ผู้เป็นลูกราชบุตรของสมเด็จท้าวคำแดงเทพ ผู้เป็นเจ้าแผ่นดินเจียงฮุ่งลงมาสร้าง เมื่อนั้นยังเป็นเมืองของจาวตัมมิละ มีพญาท้าวลูเป็นผู้ปกครองเมือง จนถึงเจ้าพญากาวิละ ขึ้นมากวาดต้อนกุนยองลงไปอยู่เมืองละปูนเจียงใหม่ ก็กลายเป็นหมู่บ้านเล็กๆไป จนถึงปัจจุบันก็มี 22 หลังคาเฮือนเต้านั้นแหละ ตี้นี้เป็นวัดเวียงใจ อันนี้เป็นบริเวณของวัด โล่งกว้าง หนใต้ไปหนเหนือมี 55 เมตร ปายวันตกไปวันออกมี 65 เมตร รวมเป็น 3,575 ตารางเมตร อันนี้เป็นกำแพงเก่าของโบราณ ที่วัดเวียงใจ มันยะมันปังไป มันหลายร้อยปีแล้ว มันยะมันปังไป เดี๋ยวความสูงมันข้างไกลนี่ 1 เมตร ความสูงมันเหลือไว้ 1 เมตร เดี๋ยวได้เอาไม้มาล้อมโฮรอบไว้ ความหนามันมีประมาณเมตร 50 ความหนาลองนั่นน่ะ ตั้งแต่โฮไปมาแถวที่นี่มีประมาณเมตร 50 อันนี้เป็นหมากเด่นกี่ของโบราณ เป็นก็อันหักอันย่อย อันเป็นแผ่นก็ปอว่าใครมี หลายร้อยปีแล้ว คือมันได้แต่งได้แม่มัน มันเป็นวัดเวียงใจ๋ เป็นเวียงเก่า เป็นคือเวียงใจ๋ เป็นปากตู ปายหนใต้ ไปหาน้ำยอง อันนี้เป็นฝั่งน้ำยอง อันนี้เป็นคือเวียงใจ๋ ตี้กำลังมาสร้างเวียงสร้างเมืองยอง และมีเจ้าสุนันทสถูได้มาสร้างเวียงตี้นี่ และได้มาขุดแป๋งคืออ้อมในพระราชวัง อันนี้มันรอบเวียงในจอดทั้งหมดเนี่ย เดี๋ยวนี้เป็นกะป่าผักละ อันนี้เป็นคือผักละทั้งหมด ใผใค่อยากผักละก็จะก้อยโจกันมาแอ่วเวียงใจ๋ เสียวกินผักละขึ้นนะ ฝั่งคือเวียงใจ๋เนี่ยได้มาประมาณ 1,100 ปีแล้ว ยังเป็นคือเลิกฝั่งสูงอยู่ ประมาณ 3 ทุ่มหัวคนยืน เป็นฝั่งสูง ประมาณ 3-4 ทุ่มหัวคนยืนกัน บางทีก็เป็น 4 พุ้น คือเวียงใจ๋นี่บ่ใจ้มีกะคือเดียวเนี่ย มันเป็นสองทับเลยนะ อันนี้เป็นคือภายใน แล้วออกมานี่ ขึ้นมานี่ แล้วขึ้นลงปอกลงไปนี่ แถมเป็นคือจั้นสอง จั้นนอก มีเป็นสองจั้น จั้นนอกนี่ตื้นเลยนึง อันนี้เป็นคือจั้นนอก คือจั้นนอกนะ เดี๋ยวนี้เลิกประมาณปู้นหัวคนยืนไปหน่อยนึง อันนี้เป็นคือปากตูพระราชวัง ปายหนวันตก นี่ อันเขาย่างไปเดี๋ยวไปหาเข้าเขตพระราชวังเวียงใจ๋ อันนี้นี่ออกมา ขึ้นไปตางนี้ก็ไปหาไฮ่หาสวน ไปตางน้ำยอง อันนี้ก็ไปหาน้ำยองมัน เป็นปากตูปายหนวันตก อันนี้เป็นปากตูปายหนเหนือ ปากตูพระราชวังหอเวียงใจ๋ ปายหนเหนือ อันนี้เป็นคือนี่ คืออันแลเวียงนั้นมาถึงที่นี่ อันนี้เป็นหนตางออกไปหาตี้พระปี้หลวงป่าบง จับบ้านโตง บ้านหนองโบ ลำดับไปถึงเวียงปัจจุบันมัน เป็นประตูปายวันออก ออกจากประตูไปก็ไปจับบ้านฮาง บ้านป่าถอน บ้านป่าซาง เดี๋ยวนี้ป่าถอนป่าซางก็เป็นป่ากล้วยไปแล้ว เป็นป่ากล้วยห่อไปหมดแล้ว ห่อมาเฮ็ดสวนกล้วย แล้วก็ถ่ายให้ดู ก็ถ่ายให้ดู ก็ถ่ายต้อง นี่เป็นกอม่วงกับกอสิลี มันอยู่ตี้หนตางปากตูปายวันออก มันเป็นประตูปายวันออก อันนี้เป็นคือ เป็นห้องคือเข้านี่ไป มันตึบตัน มันดี เป็นห้องคือเล็บพระราชวัง อันนี้หนตางเข้าไปในพระราชวัง อันนี้เป็นคือสองจั้นนะ อันนี้ ตี้นี่คือหนึ่ง ตี้นี่เป็นคือจั้นนอก อันนี้เป็นคือจั้นนอก อันนี้เป็นคือจั้นใน อันนี้เป็นตางออกพระราชวังเวียงใจ๋ เลี้ยวซ้ายไปสบยอง ป่องน้ำของ ไกลประมาณ 20 กิโลเมตร เลี้ยวขวาไปป่าบุง บ้านโตง บ้านมัน บ้านโบ ถึงเวียงปัจจุบัน ไกลประมาณ 12 กิโล ไปบ้านฮางป่าถอน บ้านฮางป่าซาง ถึงบ้านแซม อันนี้เป็นบ้านฮางป่าถอน ตี้กุนอันได้ปายไปอยู่ละปูน 200 ปีแล้ว บ้านยังบ่คืนเป็นบ้านเตอ เดี๋ยวห่อมาเฮ็ดสวนกล้วย เหลือไว้กะเขตวัด เป็นป่าคุ้มป่าคือน้ำผักละ อันนี้เป็นเขตวัด อันอยู่สุดปลายตี้เฮ็ดใหม่นี่ เป็นสวนกล้วย ก็กล้วยแห้งไปแล้ว อันนี้นี่เป็นเขตบ้านป่าซาง กุนก็ได้ปายไปอยู่ละปูนเหมือนกันหมด อันนี้เป็นวัดฮางบ้านป่าถอน ยังเหลือซากฝาซังวิหารไว้ สูงประมาณ 2 เมตร ด้านข้างแท่นแก้วปายวันออก อันนี้เป๋นแต้นแก้ว หันแต้นแก้วก็มีคนมาลักขุดเอาของดีแหละ ลุแล้วไปหมดแล้ว